หากคุณผู้ชมต้องการสัมผัสอากาศหนาวมาเชียงรายรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะในทริปเส้นทางท่องเที่ยวของเราครั้งนี้พาคุณผู้ชมมาที่วัดร่องเสือเต้นหรือวัดสีน้ำเงินเพื่อรับสิริมงคลกันก่อนอยู่ในอำเภอเมืองเชียงรายสร้างและออกแบบโดยศิลปินพื้นบ้านชาวเชียงรายคือสลานกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยเป็นศิลปะแนวพุทธศิลป์ร่วมสมัยมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนกันมาไม่ขาดระยะและยังมีสินค้าพื้นเมืองให้ช็อปในราคาย่อมเยาอีกด้วยจากในเมืองเราไปสัมผัสอากาศบนดอยกันค่ะบนจุดชมวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาของดอยช้างสามารถเก็บภาพความประทับใจได้ทุกมุมสิ่งที่น่าสนใจของดอยช้างคือโดดเด่นในเรื่องของกาแฟชุมชนที่นี่จึงปลูกกาแฟกันเพิ่มมากขึ้นใช้แรงงานน้อยแต่ค่าแรงผลกำไรสูงเพราะกาแฟดอยช้างได้รับความนิยมมากพื้นที่บนเขาจึงเต็มไปด้วยกาแฟและต้นแมคคาเดเมียกระแสการเดินทางของนักท่องเที่ยวก็ชื่นชอบที่นี่มากด้วยเช่นกันห้องพักจึงเพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับค่ะอีกจุดท่องเที่ยวหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากในขณะนี้ก็คืออาขาฟาร์มวิวฟาร์มแกะขนปุกปุยสีขาวสะอาดตาบนพื้นที่ประมาณสิบไร่เปิดเป็นคาเฟ่อาหารและเครื่องดื่มน่าชื่นใจว่าเจ้าของฟาร์มคือเจ้าของพื้นที่ตัวจริงตั้งใจสร้างงานสร้างอาชีพให้ชุมชนโดยรอบช่วง high season จะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมานับพันคนเปิดบริการทุกวันที่สำคัญอากาศดีมากเย็นถึงหนาวเลยล่ะค่ะและไฮไลท์ของการเดินทางครั้งนี้คือการเข้าชมมหกรรมดอกไม้อาเซียนเชียงรายบนพื้นที่ราวสิบเอ็ดไร่และลานตาด้วยดอกไม้เมืองหนาวตกแต่งสลับสีพร้อมใช้เทคนิคไฟแสงสีและหมอกควันประติมากรรมเจ้าหญิงดอกไม้สัตว์ในจินตนาการต่างๆเนรมิตให้พื้นที่แห่งนี้สวยงามเดินชมได้อย่างเพลิดเพลินซึ่งจะมีให้ชมต่อเนื่องไปจนถึงวันที่แปดมกราคมปีหน้าเลยค่ะ
เรารังสรรค์รวมกันมีทั้งในส่วนของดอกไม้นะคะประติมากรรมแล้วก็แสงสีค่ะในยามค่ำคืนให้สวนของเราเป็นส่วนหนึ่งของความสุขในช่วงปีใหม่นี้กับทุกๆคนนะคะก็เรียนเชิญค่ะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะไปจนถึงวันที่แปดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะจาก สองแสน เมื่อปีที่ผ่านมาดิฉันคิดว่าในปีนี้หนึ่งล้านคนแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมที่ชื่นชอบความงามของมวลดอกไม้ไม่ควรพลาดกับงานสีสันแห่งดอยตุงซึ่งจัดขึ้นในช่วงปลายปีเช่นเดียวกันที่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงจัดขึ้นเป็นครั้งที่เก้าในโอกาสครบรอบห้าสิบปีภายใต้แนวคิด Future Forest หรือป่าของวันพรุ่งนี้บ่มเพาะความสัมพันธ์อันดีระหว่างคนกับป่ามีการเวิร์กช็อปให้ร่วมสนุกการออกร้านสินค้าท้องถิ่นและกาดดอยตุงกับสินค้าราคาย่อมเยามากเข้าชมดอกไม้ได้ทุกวันถึงวันที่สิบเก้ามกราคมปีหน้าส่วนเรื่องกิจกรรมจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่อเนื่องในเรื่องของการแสดงศิลปะชมได้แม่ฟ้าหลวงมิติใหม่ยามค่ำคืนกับนิทรรศการ Light of Life ผลงานของกลุ่มศิลปินชื่อดังณอุทยานศิลปะวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวงในอำเภอเมืองเชียงรายศิลปะของแสงไฟจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจอย่างไรต้องมาพิสูจน์กันกับผลงานจากหกศิลปินยี่สิบชิ้นงานโดยจะมีคำอธิบายพอสังเขปเพื่อสร้างความเข้าใจกับงานศิลปะแต่ละผลงานด้วยค่ะ เพราะความโดดเด่นของเรื่องศิลปะภายในสถานธรรมแต่ละแห่งของเชียงรายก็มีเรื่องราวแห่งศิลป์ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นักท่องเที่ยวสามารถใช้บริการรถรางเทศบาลนครเชียงรายได้ฟรี นั่งรถรางชมเมืองโดยมีไกด์แนะนำในแต่ละสถานที่สักการะอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราช ชมราชรถบุษบกอันงดงามวิจิตรที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ เก้าสิบ ปีสมเด็จย่า กราบบูชาพระพุทธสิหิงค์ที่วัดพระสิงห์ซึ่งฝั่งตรงข้ามเป็นศาลากลางหลังเก่า ต่อเนื่องมายังวัดพระแก้ว กราบพระพุทธรูปหยกองค์เจดีย์ในตำนานที่เคยถูกฟ้าผ่า ฟังเรื่องเล่าของพระเจ้าทันใจ พร้อมชมความงามของวัดมิ่งเมือง ท้ายสุดของการเดินทางครั้งนี้ พาคุณผู้ชมมาที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชียงแสน มีกิจกรรมทำเครื่องสักการะล้านนาที่มีความหมายทุกขั้นตอน ทำนายดวงชะตาด้วยทักษะโหราเมืองเชียงแสน โดยพานักท่องเที่ยวนั่งรถรางนำเครื่องสักการะมาบูชาพระธาตุที่วัดเจดีย์หลวง ซึ่งในพื้นที่ยังมีวัดสำคัญอีกหลายแห่ง มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ให้เรียนรู้อีกมากมาย สายมูตัวจริงไม่ควรพลาดค่ะ
จังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นเมืองแห่งอีเวนต์ในการที่จะ เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาตั้งแต่ธันวาคมปลายปีนี้นะครับจนถึงปีหน้าเนี่ยน่าท่องเที่ยวเป็นอย่างมากจุดเด่นของจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็คงเริ่มต้นเรื่องของธรรมชาติวัฒนธรรมงานประเพณีวัดโบราณนะครับโบราณสถานอย่างเช่นที่เชียงแสนแล้วก็มีคูเมืองและกำแพงเมืองที่สมบูรณ์ที่สุดเชียงรายเนี่ยเป็นเมืองศิลปะเรามีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกแหล่งท่องเที่ยวเดียวพ้องยิ่งเรื่องของการบริการเป็นการท่องเที่ยวที่มีคุณค่าได้รับประสบการณ์นะฮะที่มีความทรงจำที่ดีกลับไปอย่างแน่นอนครับผม
การเดินทางครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์ด้วยดีจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงราย สายการบินไทยเวียดเจ็ตและโรงแรมเดอะเฮอริเทจเชียงราย เดินทางสะดวกปลอดภัย รองรับด้วยที่พักสุดหรูอาหารอร่อย เที่ยวเชียงรายเที่ยวได้ทั้งปีนะคะ